พระปิยมหาราช 23 ตุลาคม บรมนาถวรานุสติ ราชา มุขัง มนุสสานัง พระราชา เป็นประมุขของพสกนิกร พระปิยมหาราชเจ้า จอมไทย ทรงทศพิธธรรม วิชัย แซ่ซ้อง ทรงวิสัยทัศน์โน ไทย ธรรมทัศน์ ทรงราชกรณียก้อง ก่อเกื้อ ไทยเกษม ทรงเป็นประมุขหล้า สยามรัฐ ทรงเลิกทาส ปฏิบัติ ราชล้ำ ทรงระบบพิพัฒน์ ประเทศ ทรงเมตตาคุณคำ ข้าแคว้น แดนไทย ขอรำลึก นบน้อม อภิวัน พระปิยมหาราชัน จุริเจ้า ทรงสถิตภพ สวรรค์ เสวยสวัสดิ์ ขอเทิดทูน เหนือเกล้า กราบเท้า ราชภักดี ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า เปรียญธรรมสมาคม และมูลนิธิเปรียญธรรมสมาคมแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์ของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ร้อยกรองโดยดร.บำรุง พันธุ์อุบล อุปนายก ฝ่ายต่างประเทศเปรียญธรรมสมาคม ขับเสภาโดยนางสาวกัญญรัตน์ คำคุณเมือง หัวหน้าสำนักงานเปรียญธรรมสมาคมแห่งประเทศไทย